น่าจะรับเชื้อมาวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ยังไม่รู้ พอยี่สิบสี่ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเออแล้วก็ยี่สิบห้าตรวจเจอวันนี้ยี่สิบหกไปหาหมอหมอบอกว่าวันนี้วันเสาร์นะคะเออพยาบาลบอกว่าให้มาวันจันทร์แทนเพราะว่าอยากได้ผล พี ซี อาร์ เพื่อไปเบิกประกันที่ทำไว้นะคะต้องมาตรวจวันจันทร์แทนวันจันทร์วันที่ยี่สิบแปดวันนี้วันที่ยี่สิบหกอาการวันนี้วันที่รับรู้วันศุกร์รู้เมื่อวานวันนี้มีอาการเจ็บคอเยอะกว่าเดิมแล้วก็ไอเยอะกว่าเดิมเวลานอนก็จะมีแน่นจมูกข้างขวาแต่แม่นี่ไม่มีอะไรมีไอแล้วก็เจ็บคอเล็กน้อยแต่ของเรามีแน่นจมูกแล้วว่ากลืนน้ำเนี่ยบางครั้งก็แบบเหมือนบาดบาดคอกินเผ็ดแล้วก็จะแสบๆคอแต่แม่ไม่เป็นไรเลยหม่าม้าไม่ค่อยเป็นอะไรที่ห่วงตอนแรกก็ห่วงหม่าม้าแต่พอเรารู้ว่าเราเออเป็นเยอะกว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมีแต่แบบเจ็บๆคออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกตรวจเจอวันศุกร์เสาร์สองวันละทุกคนยังโอเคอยู่คนเป็นอยู่ร้านคนไม่เป็นให้ไปอยู่บ้านข้างในนะคะเด็กๆก็ให้อาคิวเลี้ยงเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะตรวจซ้ำ
ไปเจอวันศุกร์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ สองวัน เมื่อคืนไอหนักมาก เมื่อคืนไอหนักมากนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนอกจากเสียงกับคอเรื่องไออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวลุมๆนิดนิดหน่อยก็กินพาราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไปพบหมอวันพรุ่งนี้ วันนี้ยังไม่ได้อะไร ไปเจอหมอพรุ่งนี้ วันนี้ก็กินได้ปกติกินเก่งด้วย แต่เมื่อคืนไอหนักแค่นั้นเอง มาม่าก็ไอ และมีเสลด ยุ้ยไอ แน่นจมูก คนละแบบกัน เช้านี้ตรวจอาชินะคะ เพราะอาชินี่คุกคีกับยุ้ยเยอะสุด แต่อาชิก็ไม่เป็นนะ เมื่อเช้าตรวจน้ำลาย ก็พรุ่งนี้ครบสามวัน แต่ทีนี้เห็นอาชิเริ่มมีน้ำมูกนิดนึง แต่เมื่อเช้าจับตรวจก่อนตื่นนอนก็ไม่มีโชคจับตรวจให้เรียบร้อย ผ่านไปอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวโดน สบายดี
ไม่สบายดี
หม่าม้าไม่ค่อยสบายดี เอ้ยก่อนของยุ้ยอะมารอ มารอก่อนให้เรียบร้อยเสร็จซักประวัติ ซักประวัติเสร็จถ้าไม่มีปัญหาอะไรอย่างเด็กๆก็รับยากลับบ้าน ถ้าต้องผู้สูงอายุอะก็มานั่งรอ มารอคิวเพื่อเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ตรงนี้แล้วถึงรับยากลับบ้าน มารอเอ็กซเรย์ก่อนถึงจะกลับบ้านได้ โอ้ดู ยายุ้ยมีแค่นี้ยาแก้แพ้ ไม่มีหมด ยายุ้ยมีนี่แก้แพ้ อุ้ยดีว่ะกินแล้วง่วงนอนยุ้ยจะได้นอน แล้วก็พาราแล้วก็แก้ไออ้าวดูคนทำงานโรงพยาบาล คนทำงานโรงพยาบาล เขาจะได้ยาแก้ไอ แล้วก็ยาพารา นี่อะไรคะ ยาอะไรวะอ่านไม่ออกยาแก้ไอแห้งๆเอออันนี้เจ๊ต้องจอง ฟาวิ
ก็ไม่ได้
ก็ได้แต่ห้ามกินร่วมกับฟ้าทลายโจร
อันนั้น
แล้วก็มีสูตรการกิน แล้วก็
เดี๋ยวแก้แพ้
อันนี้ยาแก้แพ้เหมือนกันนะคะเขาจะดีกว่าตรง ตรงนี้
เขาได้ฟาวี
ตรงนี้แก้แพ้ก็คนละยี่ห้อปะ เออแก้แพ้ก็คนละยี่ห้อ
เอาไหมไอ้ไข่อ่ะหนูจะให้พี่โจไปสแกนให้
อายุ ยังไม่เอาวันนี้วันพุธบอกมาแล้วพรุ่งนี้ค่อยเอาอันนี้ยาผู้สูงอายุปะยาแก้ไอ คนละตัวกับหลินนะ ของมาม่าเอออันนี้ฟาวิ ห้ามกินร่วมกับฟ้าทลายโจร วันที่หนึ่งทานเก้าเม็ด แล้วก็ยาแก้แพ้ เหมือนกันกินแล้วง่วงซึมยุ้ยต้องกินเลย อันนี้ยาพาราแก้ปวด เขาได้ฟาวิกันแล้วก็ยายาดีกว่ายุ้ยแต่ม้าเหมือนไม่ได้ยาแก้ไอนะ ล้างมือนะครับอย่าฉีดเล่นนะครับ โอเค เปียกชุดหมดละ เวลา อย่าไปจับหูจับตาเนาะเวลาไปร้านค้าก็ต้อง แล้วชี้ทำอะไรอ่ะคิวยังไม่ตื่นอ่ะ ไม่เป็นไงแต่เสียงแตกเนื้อหนุ่มนิดนึง อ่ะเป็นไง
เหมือนกันค่ะ เป็นอะไร
สองคนนี้แย่หน่อยคนข้างในสบายดี คนข้างในไอนิดเดียว สองคนนี้ ไม่ค่อยไอแล้วล่ะแต่เสียงยังไม่ดี
ก็มีไข้
สิ ยุ้ยไม่ไม่ค่อยไอแล้วแต่ว่าเสียงข้างในคออะไรยังมีเสลดอะไรเงี้ยส่วนคนนี้มีไข้อยู่ ยังมีไข้อยู่
มีไข้มีเสลด
มีเสลด แล้วก็ตัวรุมๆเยอะอยู่ แต่ไข้ไม่สูงเป็นไข้ต่ำๆยุ้ยก็ยังมีไข้ต่ำๆยุ้ยหลายวันแล้วนะจริงๆอ่ะยุ้ยเจอตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว กับมาม่าใช่ไหมแต่ว่ากว่าจะได้ไปหาหมอจริงๆอ่ะวันจันทร์ก็ไปอยู่ในดงโควิดอีกก็เลยไม่ยังไม่หายสักที มาม่านอนอยู่ในห้อง อืม
เขาเสียใจ
แล้วปิดแมสก่อน
เขาเสียใจจังเลยอะ
แล้วน้องจะอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
โอ้น้องก็เหงาอ่ะดิ
คนเดียวนะ
อ้าว
ทิ้งน้องอ่ะอาชีทิ้งน้องอ่ะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
แกะป้าฉีดฉีดกินน้ำเปล่าฉีดฉีดก่อนแล้วหยิบไปกินสักขวดสองขวดข้างในอ่ะ
ลำบากนะ
จะแวะเซเว่นก็กลัวหนักกว่าเราอีกเซเว่นก็ไม่รู้อย่างเราอย่างเงี้ยแวะกันไปซื้อ
โอ้นึกว่าจะรอด
ไม่รอด
ผ่านมาตั้งห้าวันแล้วยังโดนอีกนะ
อาการไม่ดีออกเลยอ่ะพี่ก้า
เหรอ
ใช่ค่ะ มันฉีดน้องชุ่มเลย เต้น้องจะอยู่ยังไงล่ะ
จะได้ไม่ต้องแวะ
อยู่งั้นแหละ
อยู่อย่างนั้นแหละ
รักน้องจัด
กินน้ำก่อนฟ้าร้อนๆเย็นๆ
เออไม่เป็นไรเฮ้ยไม่สิ
เหนื่อยกันแล้วไงหลายวันละ
ไอ้กี่ทิ้งมามาแล้วล่ะ
ใช
บ๊ายบ่าย ดิว
มาหาย คิดให้ดี
หาแล้วตามไปสิ
เออรีบรีบหายดิ
หายไม่ได้เนี่ยกำลังพ่นใส่อยู่
ตอนเนี้ยเดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวก่อน
ดิ ตัวร้อน
ใครร้อนนะยื่นได้มามาขอรูปหนึ่งได้ป่ะ
ร้อนไม่ได้
ตัวตัวตัวใครตัวมันก่อนเนี่ย โอ้โหอ่ะโผล่อยู่ข้างในเหรอ
อืมเดี๋ยวปักมามากำลังออกมา
นอน
เสียงเหมือนกุ้งมา
มาเออขับเข้าไปละ
แล้วเมื่อกี้กูขับเข้าไป
กุ้งเนี่ยม้าบอกไม่ให้ไปติดกระจก
เอาดิ อ่ะ น้องกลับ
ฉันก็คิดถึงลูกแต่ละไง
น้องกลับแล้ว มัน มันจะเข้าไปนอนไม่ได้เลย
ชี้
ชี้ อาชี้ อาชี้ มากอดพี่
ไม่
ทำไมก็
โอ้
ไม่ลอกโทษ
น้องร้องไห้ยังอ่ะ
ไอ้นี่ไปร้องไห้ด้วย
ชี้เนี่ยข้ามไปซื้อขนมแล้วเดี๋ยวกินในรถอะลูกยายปลูกเอาไหม
ไม่เป็นไรร้อน แล้วนะหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
อะไรนะ
พี่หนึ่งร้อยพี่เอาวางไว้บนโต๊ะแล้วมันก็ หายไปแล้ว
คิวเก็บตังค์มาแล้ว
อาคิวผู้เก็บอยู่แล้วลูกสายเก็บ
กินอะไร
ข้าวมันไก่
สายเก็บอยู่แล้วอาคิว
อ๋อไม่เป็นไรครับป้าเอาเลย
กินที่นี่ก็ได้
ไม่เป็นไร
ให้มามาก็ได้ ให้ยุ้ยให้ยุ้ยเนี่ยปลาซื้อข้าวมาเนี่ย
มาอย่าเพิ่งมาเอานะเดี๋ยวผม
เออเขาคิดแล้ว
อย่าเพิ่ง
ให้ป๊าป๊าฉีด
อะไรเนี่ย
เงินไง
ให้ป๊าป๊าฉีด
ให้เขาเหรอ
ให้กินสินะ
ฉีดเลยฉีดเลย
เดี๋ยวป๊าซื้อของกินน่ะ
เที่ยวไปม่วง
เออเยี่ยมเป็นม่วง
ฉีดก่อนฉีดก่อน
เอ้ยครับ
โอเคฉีดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะอันเนี้ย
เอาแวงม่วง
ไม่ได้แบงค์ยี่สิบไป
มา ไม่ติดที่อยู่นะ
กอดแบบนี้กอดแบบนี้อ่ะ กอดกันกอดนี้เออกอดลง รีบๆหายออกมารีบๆหาย
ไม่เขาจะหายได้ไงวันศุกร์เขาเป็นใช่ไหมพอวันจันทร์น่ะหมอนัดเขาแล้วเขาก็ไปรวม รวมกับทุก
เหมือนกันเมื่อวานก็พาอุ้มไปก็เข้าไปข้างใน
ช่างมันรีบหาย
โอ้ โอ้โหให้เต็มไปหมดแล้วมันจะหายได้ไง
ช่างมันนะรีบหายเลย
โอเค
เออ
บ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
อย่าลืมไหมติดที่อยู่ห้าร้อย
เออ
ยี่สิบห้าบาท
เออ
ที่จำได้
มาติดยี่วันห้าพัน
ไม่มีนู่นน้องจะเอา iPad
หายเมื่อไรเราค่อยลงไปโอเค
โควิดแล้ว
อ่ะสวัสดีทุกคนเลย
สวัสดีครับกุ้งด้วยนู่นสวัสดีลุงด้วย
ผมด้วยสวัสดีด้วย ผมไปกลับก่อนครับ
โชคดีโชคดี มารับได้จะต่อ
บ๊ายบายครับ
มารับโดยเฉพาะเลย
หายไวๆแล้วรีบตามกลับมานะครับ
ที่บ้าน แม่ก็เพิ่งจะเป็นเมื่อวาน แม่
ยูกิมึงจะอาบเหรอ
เป็นเมื่อวานเหมือนกัน
ปกติก็ฉีดอย่างนี้แหละอาคิวก็ฉีดให้แบบเนี้ย
ลูก แล้วยูกิกินข้าว พี่ยูกินข้าวเที่ยงยัง
น้ำตลาดน้ำตลาด
ฮะ
กินข้าวเที่ยงกันยัง
กินข้าวขาว
จะแวะแวะไหนก็ให้ป้าลงไปคนเดียวก็ได้แล้วก็ฉีดป้าในรถมีแอลกอฮอล์ปะ เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวอ่ะ
เออเดี๋ยวไว้เซเว่นก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค
อ่ะไปไปจะถึงก็โทรหา
บายรีบๆหายนะครับตามมาเร็วๆด้วย
บาย
ไปรับลูกด้วยเหรอมารับโดยตรง
ไม่ว่าพี่ยูดูน้องนะลูกอย่าแกล้งน้องจุ๊บน้องให้มาด้วย
ไม่ไม่จุ
อย่าดื้อนะคะ